ค่ะ หวัดดีค่ะ มื้อนี้สิพามาเบิ่งความน่ารักของน้องๆนะคะ ตามประสาเนาะ หมาก็คือหมาล่ะจ้ะ เขาบ่มีเวียกมีงานอิหยังเนาะ เขาบ่ต้องดิ้นรนว่า เออ ตื่นขึ้นมาต้องไปทำงานอันนั้น ต้องไปทำงานอันนี้ อ่า สิใช้สมองแบบใดคือคนเราเนาะ ใช้ชีวิตแบบเขาแบบ หากินไปมื้อมื้อ บ่จำเป็นต้องบอกว่าต้องไปเก็บเงินไว้ท่าซื้อบ้าน เก็บเงินไว้ท่าไปซื้อรถ เก็บเงินไปไว้ท่าให้ลูกเรียน คือคนเนาะ คนเราเกิดมา เอ๊ย ไม่ใช่ คนเราตื่นขึ้นมาปุ๊บ เอาละ เริ่มสิใช้ เริ่มที่สิใช้สมองแล้วเนาะค่ะเนาะ ตื่นมาปุ๊บคิดว่า อ้าว มื้อนี้สิไปทำงาน ถ้าไม่ไปก็ไม่ได้ตังค์ ก็ต้องไป ตื่นมาปุ๊บ อ้าว มื้อนี้สิกินข้าวกับอะไรดีน้อ อืม ฉันมีเงินในกระเป๋ากี่บาท ฉันจะไปซื้อกับข้าวอันนั้น ไปซื้อของอันนี้ แล้วฉันจะเหลือเงินเท่าไหร่ ใช้สมองล่ะจ้ะ เกิดเป็นหมานี่มันก็บ่ได้ใช้อิหยังล่ะสมองมัน ม่วนม่วนเพลินเพลินไปแต่ละมื้อแต่ละวันของมันล่ะเนาะ ตื่นมาพ้อกันก็หยอกกันอยู่จั่งซี้ล่ะ อันนี้พูดถึงคนพอกำกาเนาะว่าตื่นขึ้นมาต้อง อ่า จั่งใดจั่งใด เงินจั่งใดจั่งใด เพราะว่าคนพอกำกาก็หาเช้ากินค่ำ รับจ้างเพิ่นกิน ถ้าบ่ไปก็บ่ได้เงิน ไปก็จั่งค่อยได้เงิน เพื่อที่สิมาใช้ไปสืบมื้อสืบมื้อไปเนาะค่ะเนาะ ชีวิตน่าสงสาร เกิดมาจนเฮ็ดจั่งใดได้เนาะ ก็ได้ตั้งแต่มานั่งอิจฉาหมาอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ อือ เบิ่งเขาคือสิมีความสุขแท้น้อ เปรียบมาเห็นเจ้าของ เปรียบเทียบกับเจ้าของ ตื่นขึ้นมาต้องใช้สมองละ ใช้ความคิดละ เบิ่งเขาไปหยอกกันไปก็พอได้เพลิดได้เพลินไปนำเขาจักหน่อย ผู้ใดเพิ่นเกิดมารวยก็สิดีล่ะเนาะจ้ะเนาะ คุณพ่อกำกานี่ติ รถราอิหยังก็บ่มีคือเพิ่น ไปไสมาไสต้องอาศัยเพิ่น ต้องอาศัยคนอื่นเขาตลอดนะคะ ติดต้อยห้อยตามเพิ่นไปตลอด เห็นหมาก็ในบางครั้งก็อิจฉาชีวิตของเขาอยู่ ทำไมเขามีความสุขจัง ย้อนมาหาเจ้าของ เบิ่งเขาดู ว่าคือคนพอกำกาบ่คะ เขาเป็นตาม่วนเนาะ หยอกกันไปเล่นกันไป ชีวิตคนเราแต่ละคนน่ะบ่คือกันดอกนะคะ บางครั้งยิ้มแย้มแจ่มใส แต่ข้างในเนี่ย โอ้โห เขาเอิ้นว่าหน้าชื่นอกตรม เว้ายาวยาวหลายหลายไปกว่านี้บ่ได้ ในบางครั้งอารมณ์ซึ้งมันออกมานะคะ ก็เลย พาพี่พาน้องมาเบิ่งหมานี่ล่ะ เบิ่งชีวิตของเขากับชีวิตของคนพอกำกา มันบ่ค่อยคือกันจักเท่าใด ก็คนสิบอกว่า บางคนสิบอก เอ้า ก็หมากับคนมันไม่ใช่อย่างนั้น อันนี้คือแบบว่า การใช้ชีวิตเนาะ แบบว่ามันบ่เพียบพร้อมนะคะ คนพอกำกาบ่ได้เพียบพร้อมอิหยังเลย มีรถมอไซค์ห้างคันเดียว เรือนก็หลังน้อยน้อย ไก่เขี่ยขี้ละเงี่ยถมหมดแล้ว สั่วสิเมียฮอดบ้านเลิกงานยามมื้อแลง เถียงนาเขาเจ้าก็ยังใหญ่กว่านั้นเลย เบิ่งน้องเขา ถ้าเขาอยู่เป็นกลุ่มกันนะคะนี่ อันนี้คือเขาบ่มีเจ้าของนะคะนี่ เขาบ่มีเจ้าของ แต่เขาก็บ่กัดกัน เขาบ่ขัดแย้งกัน เล่นกันม่วนกันเซย หมาบ่มีเจ้าของนะคะนี่นะ หมาจรจัด เขามาอยู่แถวนำแถวนี้ บริเวณแถวนี้นะคะ หยอกกันเล่นกันไป น่ะ ตัวนั้นก็จักเป็นหยังน่ะ ดิ้นชักดิ้นชักงออยู่นั่นน่ะ กระแด่วกระแด่ว ตัวนี้ก็หยอกกันดีซะเหลือเกิน หยอกได้หยอกดี อืม เอาอีกแล้ว หยอกกันอีกแล้ว <laughs> เออ เป็นตามีความสุขไปอีกแบบหนึ่ง สำหรับเขาอะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้คุณพ่อกับกากะเอาความน่ารักของน้องๆเขามาสู่พี่สู่น้องเบิ่งส่ำนี้เนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ